เอาแล้วครับทุกคนตู้ After Party ของ LF KEFLA ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูหน้าตาตู้ตัวละครรวมถึงพูดถึงเรื่องสุ่มดีไหมเลยเนาะสำหรับตู้นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาตู้พร้อมๆกันนะครับว่ามีตัวอะไรตัวละครอะไรบ้างนะครับ นอกเหนือไปจากเคฟล่ากับ Frost Full Power นะครับอ่ะไปดูที่feature character ก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่า Super Saiyan สองเคฟล่าเนี่ยนะครับผมก็ พูดถึงความสามารถไปแล้วนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถามว่าผมรู้สึกว่าตัวละครนี้จะแบบเป็นตัวละครที่สำคัญที่จะมาเปลี่ยน meta หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะแต่ว่ามันจะเป็นตัวละครในเชิงรูปแบบที่จะมาผลักดันทีมทีมหนึ่งอะจะเรียกว่า สอง ทีมก็ได้แหละ แต่หลักๆ คือทีมที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือทีม Universe Left นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวเนี้ยนะครับจะมีเรื่องของ Starter Ability ที่จะดันเรื่องของ Damage Guard ให้กับทีม Universe Left ขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือทั้งทีมถึกขึ้นเนาะถ้าตรง tag อีก tag หนึ่งที่ผมพูดถึงก็แน่นอนก็จะเป็นเรื่องของ Fusion Warrior ใช่ไหมแต่ ทีม Fusion Warrior เนี่ยในจุดเนี้ยคือมันยังขาดตัวละครเยอะนะครับ ซึ่งตัวละครที่ดีที่สุด สอง ตัวถ้านับตัวนี้ด้วยก็คือ Super Brito ตัว ยู แอล ซึ่งตัวนั้นเราจะดึงความสามารถมาสูงสุดก็คือต้อง เจ็ด ดาวบวกนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่ามากๆแล้ว ผมก็ไม่คงไม่แนะนำให้ใครไปเปิดเพื่อที่จะทำทีม Fusion Warrior ในจุดนี้มันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนทีมที่สามไซย่าแน่นอนเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่หลักๆ คือผมมองว่าตัวนี้ก็คือใครที่ชอบเล่น Universe Left มากๆเนี่ย ก็ถ้ามีไว้เนี่ยก็คือจะช่วยผลักดันทีมนั้นให้ไปได้ไกลขึ้น ส่วนในตัวของเคฟล่าเองเนี่ยก็จะเป็นเชิงตัวละครที่เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะจะมีเรื่องของเวลาใช่ไหมก็คือพอเก็บไปถึง สิบห้า วิก็ได้ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงสุดที่ สี่สิบห้า วิผ่านไปก็คือได้ damage เต็มเต็ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเกจสองประเภทที่เป็นเกจอ่ามีแบบ charge gauge กับ release time เวลาเข้า release time ก็ตีแรงพอสมควรนะทุกคนมีเพิ่ม damage damage guard เข้าไปอีกมีการไม่ให้โดนทำลายการ์ดอีก ก็จะเป็นตัวละครที่ออกแนวเชิงว่าจะ combo นะครับแต่เสียดายการ cover change ห้า วิเนี่ยแล้วก็คือการเติมการ cover change เนี่ยน้อยไปหน่อยเนาะทุกคนเนาะก็มีแค่การตอนที่ชาร์จเต็มกับตอนเข้าสนามอันนี้ได้อย่างละ ห้า วิเท่านั้นการ์ดเขียวไม่เติมด้วย ก็อาจจะค่อนข้างที่จะ combo ได้ไม่ยาวมากนักนะครับการ์ดเขียวก็มีจั่ว ulti ด้วยทีหนึ่งนะครับก็ตัวละครนี้คือ ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหแหก meta ถล่มทลาย meta ขนาดนั้นแน่นอน แต่ว่าจะเป็นตัวที่เสริมๆให้ทีม Universe Left เนี่ยกลับมา มีบทบาทได้มากขึ้นแหละนะทุกคนนะมีมีแบบสู้สูสีกับทีม part สามได้มากขึ้นแหละเพราะ stat ก็จะสูงขึ้นมานะครับ ตรงการ์ดเนี่ยสวยมากทุกคนตอนแรกอ่ะไม่เห็นเนาะว่ามี ยู ไอ ไซอยู่ข้างหลังทางขวาบนด้วยอันนั้นคือเท่จัดเลยนะครับรูปเนี่ยโอเคก็แทนที่เป็นเคปล่าจะเป็นรูปเคลกับคอลิฟาใช่ไหมแต่ไม่ไม่ไม่เอาอย่างนั้นใช่ไหมโอเคไปครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามโกเทงคูสนะฮะทุกคนก็ คือประเด็นที่การที่ใส่ตัวโกเทนคูสมาเนี่ยทุกคนก็คือเหมือนเพื่อจะผลักดัน Fusion Warrior เนาะเพราะว่า Fusion Warrior จุดนี้คือทีมที่พอจะเล่นได้จริงๆก็ก็รวมเขาไปด้วยแหละนะโกเทนคูสนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่ดีอันดับต้นๆของ Fusion War แล้ว แต่ก็จะพูดได้ว่าตัวนี้ก็เก่าเกินไปมากๆแล้วแหละนะครับ ก็ น่าคิด แล้วก็มีคู่ โอ้โหคู่ หก ปีเนาะซุปเปอร์บีโตอย่างนั้นเหรอ จุดนี้ผมคิดว่าน่าจะทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้แล้วกับตัวกับตัว เจ็ด ปีนะทุกคน เพราะตัว เจ็ด ปีนี่มันถึกขึ้นมามากๆนะครับ damage คู่นี้ก็อาจจะไม่ work แล้วนะครับ อย่างมากเต็มที่เลยก็คือเรื่องอ่า Rising Rush ของเขาแหละมั้งนะครับทุกคนแต่ก็เคโอกาสก็ยังมีอ่ะนะ ก็ฉวยโอกาสอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นโอ้โหไปกูฮัง โอ้โหโอเคโอเคก็คือตู้นี้ก็คือมาทาง Fusion Warrior หมดเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่า โอ้โห แล้ว Fusion Warrior จุดนี้คือมันไม่ใช่ทีมที่จะเป็นเอาไปเล่นอะไรได้แล้วนะครับ ไปกูฮังก็เหมือนกันนะครับ ไปกูฮังซูเปอร์กูจิต้านี่คือ ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนต้องรอ Equipment แล้วนะครับ ไม่มี Equipment ไม่มีเซนไคตัวนี้อย่าเอาไปฝืนเล่นเลยทุกคนมันเปราะมากๆนะครับ ด้วยความว่าหน้าที่ของตัวละครเนี้ยไปกูฮังก็คือแท้งแหละใช่ไหมก็คือต้องมาถ่วงเวลาต้องรอเกรดเต็มมากว่าที่จะให้ให้ตายได้นะทุกคนนะแต่เกรดมันก็ใช้เวลานานมากๆ แล้วก็คือรับ damage อะไรไม่ได้แล้วนะครับ อย่างมากก็เอามาถ่วงถ่วงแบบเออตีนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ damage เรื่องการแท้งเนี่ยไม่ได้เรื่องแล้วนะครับทุกคนโอ้โหใส่ตัวแบบนี้กันเลย แล้วก็โกคูฟรีเซอร์อย่างนั้นเหรอ ก็คือเข้าใจแหละว่าตู้มันคอนเซปต์ของเคฟล่ามันคือ สอง ทีมนี้หลักๆนะทุกคนเนาะยูเลฟกับ Fusion War แต่การที่ใส่โกคูฟรีเซอร์มาเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยคือคงจะ ยังไม่อยากรีบ rerun ตัวละครยูเลฟเกินไปเนาะของ part หนึ่งอะนะ ซึ่งก็ได้แค่โกคูฟรีเซอร์ก็อาจจะอืม ไม่เรียกว่าดีแล้วแหละนะครับทุกคนคือได้ได้ equipment เฉพาะตัวไปก็พอเล่นได้แหละ แต่ถ้าเทียบกับยูเลฟตัวอื่นในทีมเขาเนี่ย ผมว่ามันมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ โอเคเล็บ ยู ไอ นะฮะ ตัวนี้ก็ คือแน่นอนแหละว่ามันมันเซนไคมันตรงอะนะทุกคนนะเป็นเซนไคมันเป็นของสีเขียวยูเลฟอะนะ ซึ่งมันก็จะมา buff ให้กับเคฟล่าแหละ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเหมือนจะโดนแย่งจุดยืนหน่อยๆแหละนะครับ แต่ก็ยังแต่ก็ยังคลุมเครืออยู่นะทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้กับเคฟล่า ใครจะเป็นตัวยึดเรื่องของตัวสีเขียวยูเลฟกันนะทุกคนอาจจะต้องรอดูกันไปอีกสักนิดนึง แต่นี่ก็คือตัว buff เซนไคให้กับเคฟล่าได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะ buff เซนไคให้กับเคฟล่าเนาะซุปเปอร์ไซย่าอ่าไม่ใช่ไซย่าสีเขียวเนาะก็ตรงเด๊ะๆอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ buff เซนไคเท่านั้นละ แล้วก็ฟรอสนะครับ ตัวนี้เป็นตัว sup เต็มๆเลยทุกคนผมไม่อ่านความสามารถมาเล็กน้อยละนะครับ จุดสำคัญที่สุดก็อยู่ใน Starter Ability เหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการ buff ทีม Lineage of Evil กับ Universe Left เนี่ยแจก damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถาวรทุกคนอันนี้เยอะมากๆ ซึ่งผมว่าตัวที่ได้จะได้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ Universe Left สักเท่าไหร่หรอกแน่นอน Universe Left ก็เล่นได้แหละ แต่ถ้าเอาไปเล่น Lineage of Evil นะครับทุกคนทีมบ้านฟรีเซอร์เนี่ยได้ damage อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใครได้ buff ครับ ยู แอล Full Power Freezer มันจะยังได้ buff ขึ้นไปอีกทุกคนบ้าบอไปแล้วนะฮะ ก็ตัวละครนี้ก็คือถ้าไปเล่นกับ โอ้โห ยู แอล Freezer นี่คือระห่ำแน่นอนนะครับ ก็เป็นตัวเชิง sup แหละนะทุกคน แล้วก็มีการเพิ่ม damage ให้กับตีพวกไซย่าแรงขึ้นเนาะก็ตามสไตล์ตัว Freezer แล้วก็แน่นอนก็โดยรวมก็ผมมองว่าเป็นตัวละครนั่นแหละ sup sup เท่านั้นเลยนะครับ จะมีการเนี่ยเพิ่ม damage ให้เพื่อนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงเดียวแหละนะครับ ก็คือมา support ทีม สอง ทีมนะ Lineage of Evil กับ Universe Left นะครับ ตัว Sparking ส่วนใหญ่ที่ออกมา sup มันก็จะค่อนข้างดีนะทุกคนนะ ก็ไปตามทีมมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยตู้นะครับทุกคนคือถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นตู้ที่ห่วยแตกตู้หนึ่งเลยนะครับ ไม่มีตัวละครในตู้จุดไหนเลยที่รู้สึกว่าแบบโอเค ถ้าได้มาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทีมเราให้ดีขึ้นเนี่ย ต้องไล่อย่างนี้เลย เคปล่าแน่นอนตัวใหม่มันก็มีบทบาทในทีมได้แหละนะครับทุกคน แต่โกเทนคูสอ่าซูเปอร์เบจิโต้หกปี หรือไปกูฮังซูเปอร์กูต้าโกคูฟิสเตอร์อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าตัวพวกนี้เป็นตัวทางเลือกสุดๆแล้วอ่ะมันมันจะเรียกว่าทางเลือกก็ยังใจดีเลยทุกคน อย่างมากโกเทนคูสก็พอยังพอ sup ได้แหละนะทุกคนนะ แต่นอกเหนือจากนั้นโกคูฟิสเซอร์ก็โอเคไอเล็บ ยู ไอ ก็ยังดีเนาะแต่ก็เท่านั้นเลยจริงๆทุกคนแต่แบบได้ซูเปอร์เบโตได้ไปกูฮังอย่างเงี้ยก็คือแบบเนี่ยได้ซูเปอร์ไซย่าสามโกคูเงี้ยก็ตัว buff เซนไคเท่านั้นแล้วอะตู้นี้ผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่เปิดสักเท่าไหร่แน่นอนคือมันมันทำทีม Fusion Warrior รูปแบบที่แบบเก่าแล้วอะเนาะนอกเหนือเสียจากว่าในอีกอาทิตย์หนึ่งหรือ สอง อาทิตย์เราจะได้เรื่องของ Equipment เฉพาะตัวตัวเหล่านี้หรือเปล่า ก็อันนี้ผมก็บอกไม่ได้ แต่ในจุดเนี้ยคือเท่าที่ดูอ่ะคือไม่ดีเลยนะครับทุกคนตู้นี้อารมณ์คล้ายๆตู้ ยู แอล เลยนะ ที่แบบเออมีแค่ตัว ยู แอล ตัวเดียวอะที่ดีนะนอกนอกเหนือจะเป็นตัวที่แบบโอเคได้มาก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร อันนี้คล้ายๆกันเลยทุกคน แล้วก็ไม่ชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งด้วย ทั้งผสมทั้ง Fusion Warrior ทั้ง U L E เลย มันเล่นด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนมันต้องแยกเป็นทีมนะครับ ดังนั้นคือตู้นี้ยากที่จะเอาไปทำเป็นทีมมากๆเนาะก็ส่วนตัวผมจะไปแค่ rotation เดียวเท่านั้นทุกคนไม่ไม่ไปเยอะกว่านี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่านี่คือ ก็เรียกได้ว่าคือถ้าได้มาก็โอเคแหละนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่ากับ step แรก let's go ครับ โอ้โห โอเค map หิมะเผาไปไปทุกคน มาเลยได้ไหมถ้ามานี่ก็หยุดเลยนะทุกคนสามดาวผมพอละ มาเลยดีกว่าโบรี่โบโรโดโรโรรี่ภูแดงครับไป แพ้เหรอ เบจิต้า เบจิต้าหัวเหลือง แต่แพ้ใน map หิมะนี่ก็ไม่ใช่อะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ ต้องปิดปุ่ม skip ไหมต้องปิดปุ่ม skip ไหมแอนิเมชันแบบนี้นะฮะอ่ะปิดแล้วกันเนาะแต่แค่แค่สามมันเองอ่ะสองฟึบวิส โอเค ตามนั้นนะฮะ map หิมะมาให้ตื่นเต้นเล่นๆนะครับ ก็เช่นเคยนะทุกคนใครที่จะเปิดตู้นี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ได้ตัวละครที่อยากได้นะฮะ แต่ก็ เป็นตู้ที่ดูแล้วคือถ้าไม่ได้เคฟล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ตัวไหนไปจะรู้สึกดีใจเลยนะครับ โดยเฉพาะใน ไอ ดี ผมก็ได้ตัวพวกนั้นครบไปแล้วด้วยนะฮะ ภูฟ้าเฉยๆโดนอัดด้วย เยี่ยมแหละ เสมอ โอเค โอเค แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับเคฟล่าก็คือแอนิเมชันสวยมากนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่เห็นแอนิเมชันเต็มๆเนี่ยลองไปกด try ในเกมได้คือแบบโอ้โหสวยมาก เดี๋ยวนะ ไม่มี sparking เลยนี่หว่า <laughs> โอเค คือผมผมกด try แล้วคือเปลี่ยนใจเลยนะ ตอนแรกก็กะว่าคงจะไม่ไม่มาเปิดหรอกนะฮะ แต่พอดูแอนิเมชันดูอะไรในเกมปุ๊บมันสวยจริงๆนะเนี่ยทุกคน มันดูตั้งใจทำเป็นพิเศษเนาะ แต่จริงๆคือน่าแปลกใจตรงที่ตู้ after party เนี่ย อย่างของปีก่อนเนี่ยมันดูแบบใส่ตัวที่น่าสนใจ มากกว่านี้นะทุกคนนะ แต่ปีนี้คือดูดูกักน่าดูอะนะครับ โอ้โหแอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้ภูจิ๋วไปอีกด้วยนะทุกคน ช็อกละ ช็อกละ โอ้โห น่า skip มากจะฮีโร่ extreme ล้วนอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนดูดูมันทำ ดูมันทำนะครับอ่ะมา step สี่แล้วฮะ ก็ตามนั้นนะครับทุกคน rotation เดียวพอนะเดี๋ยวเราจะได้ดองเพชรกันต่อ ไม่รู้ว่าแคมเปญต่อไปจะเป็นแคมเปญอะไรด้วยนะครับ เบจิต้าหัวฟ้าแย่งซีนอันนี้ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่า นั่นแหละเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ hype อะไรกับเคฟล่าขนาดนั้นด้วยแหละส่วนตัวนะครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่า คือทีมยูเลฟมันก็ยากนะพอเทียบกับ part สามนะทุกคนในเมื่อ part สามมันดูเป็นโอ้โหเป็นทีมที่โกงขนาดนั้นนะผมเลยมองว่าคือ ตอนนี้เราต้องการตัวละครที่มัน โดดเด่นกว่านี้นิดนึงเนาะ โดยเฉพาะเรื่องสีด้วยเนี่ยออกสีเขียวมาเนี่ยก็แอบเซ็งนะทุกคนนะคือมันควรจะเป็นสีม่วงครับ มันควรจะเป็นตัวละครที่เอามารับมือฟรีเซอร์ ได้ดีกว่านี้ ก็รู้แหละว่าเร็วเกินไปนะทุกคนแต่ว่า เออมันก็ควรมีสีม่วงดีๆมาสักตัว เพราะถ้าให้ไล่ดูสีม่วงในเกมจุดนี้ มันไม่มีตัวไหน work แล้วทุกคน บูอีโวน่าจะเป็นตัวใหม่ที่สุดที่น่าจะพอทำอะไรได้บ้างแต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นตัวสีม่วงที่ดีเนาะทุกคน ดังนั้นสีม่วงเนี่ยต้องการตัวละครโกงๆมากๆนะครับ คือผมเห็นว่าเป็นเคปล่าเป็นสีเขียวคือแบบโอ้โห play safe เหลือเกินเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันมันสีเขียวมันเป็นสีที่ดีอยู่แล้วนะทุกคนนะ อืม ไม่พอฟรอสนี่ก็สีแดงอีกนะครับ แล้วนี่แอนิเมชันอะไรกันวะเนี่ยโคตรโคตรจะเงียบเลย มาหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะเคฟล่าไป อย่างน้อยไปขุดยูเล็บขึ้นมาเล่นก็ยังดีนะฮะ จริงๆยูเล็บผมก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะทุกคนนะ บางครั้งบางคราวเนาะ ก็สนุกดีก็เป็นทีมที่สนุกดี โดยเฉพาะผมชอบเล่นบูอีโวเป็นพิเศษแหละนะ ถึงแม้ว่าตัวละครจะนั่นแหละ เขาว่ากันมีปัญหาเยอะ แต่ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกชอบเล่นนะทุกคน อ่ะ รอบสุดท้ายครับ รอบฟรีก่อนที่เราจะพอกันละ หรือเดี๋ยวผมอาจจะไปให้ครบตั๋วหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะ มาตรงนี้เลยได้ไหม จบจบไป ฟ้าแดงห้าพอร์ต มาเหอะ เสมอกันไป อ่ะภูทองก็ยังดี จัดไปบนสุดไปล่างสุดล่างสุดไป skip ปุ๊บ มาเลย Come on man เอาละผมปิดปุ่ม skip แล้วผมเชื่อผมเชื่อ ฟึบ โอ้โห บูฮังเนาะเออมาเหมือนเหมือนเอาฮาเลยตรงนี้ละฟึบ โอ้โหโกฮัง มัน มันจะเกลือไปกันถึงไหนใช่ไหมทุกคน แน่นอนว่า rotation เดียวก็คงคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะทุกคนนะแต่ก็ เออ ใครใครมาเปิด ตู้ไหนก็ตามก็อยากได้ทั้งนั้นแหละนะทุกคนนะก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเรื่อง อ้าเหรียญพอดีพอดีเลยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วนะครับแล้วตั๋วนี้ก็จะทำให้เราได้เคฟล่าใช่ไหมทุกคน แล้วก็เราก็จะปิดฉากอย่างสวยงามถูกต้องไหมครับทุกคน ถูกต้องไหมครับอย่าลืมส่งกำลังใจมาครับคนละหนึ่งไลค์นะฮะทุกคนขอให้ผมได้เคฟล่าในจุดนี้นะครับทุกคน ไปเลย let's go แม้แต่ฟลอสก็ไม่มาเนาะเออจะลืมไปเลยฟลอสเนาะตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคมีลุ้นมีลุ้นทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมา มาปะเนี่ย ทุกคน คือมันก็ยังมีฟอสอยู่นะ แต่ว่าตรงเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวใหม่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวใหม่เคฟล่าได้ไหม เคฟล่า come on ฟึบ ฟึบ yes yes ซูเปอร์ไซย่าสองเคฟล่ามาแล้วทุกคน เฮ้ยมาจริงว่ะทุกคนต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยนะฮะที่ ส่งกันมาให้นะครับคนละหนึ่งไลค์นี่คือช่วยได้จริงๆนะครับทุกคนก็เช่นเคยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับตู้เคฟล่าโอ้โห เฮ้ยมหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ยตัวผมไม่ได้อะไรดีๆมานานแล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับดีใจมากนะครับวันนี้ก็สำหรับใครที่ดูและชอบเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวได้ดู showcase กันแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ